สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาขอซื้อทุเรียน เอาสักสองลูกสองลูก
สองลูก โล
เนื้อพอดีไหมอะหนูไม่เอาเละมากนะ ทุเรียนโลละเท่าไหร่เนี่ย
140
140อะไร135
ของเมื่อเช้าหมดไปแล้ว
หมดไปแล้ว อ๋อ พอดีไหมอะ
เนี่ย กดได้เลย
นี่ แต่ทั้งลูกมันจะเป็นเหมือนกันหมดใช่ไหมคะ
จ้ะ2 โล 6
เป็นกี่เงินกี่บาท
2 โล 6เอาขีดอย่างเดียวใช่ไหม
กรีดอย่างเดียวค่ะ แม่ค้าทุเรียนขอไปแกะเอง <laughs> แม่ค้าทุเรียน <laughs> ชอบไปนั่งแกะเองไม่แกะไม่เป็นหรอกตะกรีดไปแล้วกันชอบไปนั่งทำเอง
364วันนี้ขอเป็นแม่ค้าทุเรียน
<laughs> นี่เดี๋ยวเราจะไปแกะเองให้พี่เขากรีดไปให้ ตังพอไหมนี่364 บาท เดี๋ยวนะคะ300อ่ะ300ให้แม่ค้าเขากรีดไปให้ 60โอ้โหช่างพอดีพอดีเลย ใช่เรียงราย60 บาทได้ไหม <laughs> มีต่อด้วยนะ <laughs> ค่าแกะใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเหรียญก่อน หาเหรียญก่อนค่ะ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่กรีดไปโลละ140นะคะ ลูกเล็กๆไม่ชอบกินลูกใหญ่ลูกใหญ่เปลือกหนาด้วย ลูกเล็กๆเนี่ยดีค่ะ เปลือกบาง เนื้อเหมือนกันสองลูกใช่ไหมคะ
ค่ะเหมือนกัน
โอเค นี่ใส่ไปแล้วสองลูก เสียไปอีก300กว่าบาท เมื่อวานก็ซื้อ เมื่อวานซื้อ400วันนี้ซื้ออีก300
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
นี่ได้ทุเรียนไปแล้วสองลูก โอเค ไปเลย ไปแกะทุเรียนกันนะคะ ซื้อทุเรียนมาค่ะ แล้วเราก็ไม่ให้แม่ค้าเขา แกะให้ด้วยนะ เราแกะทุเรียนเก่ง <laughs> เราจะได้กินดีหรือว่าเละ ก็ลองดูกัน เพราะเราซื้อมานี่เราไม่ชอบลูกใหญ่อะเราชอบกินลูกเล็กอะ ลูกใหญ่มันคอยจะเนื้อกระด้าง เราไม่ค่อยชอบกิน เราชอบกินลูกเล็กๆนี่ อ่ะ นี่เขากรีดมาให้เราแล้ว จะสำเร็จไหมเนาะ อ่ะ ฉีกเลยค่ะ เนี่ยภูมันกำลังเม็ดมันกำลังดีๆเลยกำลังไม่ใหญ่มาก เนี่ย เห็นป่ะอย่างเงี้ย เท่านี้มันกำลังดี ไม่ใหญ่จนเกินไปเห็นไหมคะน่ากินมากเลยเนื้อกำลังดีๆเลยเนี่ย เนื้อไม่แข็งเกินไปไม่นิ่มเกินไปค่ะโอเค แกะต่อนะคะ โอ้ยไม่ใส่ถุงมือด้วยนะเก่งเก่งมากเลย มาลุ้น ซื้อมาแล้วมาแกะเองเนี่ยมันได้อารมณ์ นี่แกะง่ายด้วยค่ะ แกะง่ายด้วย
มันได้ feel ของการกินทุเรียน
มันได้ feel เนี่ยเพราะว่า เราได้มาแกะของเราเองขี้มือเราเองแต่ล้างแล้วนะ <laughs> ล้างมือแล้วล้างมือแล้วด้วย เดี๋ยวนะคะ อันนี้มันน่าจะเอาออกยากหน่อยนะอ๋อไม่ยากไม่ยาก
เขาเรียกว่าได้อรรถรสของการกินทุเรียน
อรรถรสอรรถรสอรรถรสโอ้แจ๋วเลยนี่เก่งมากตบมือให้หน่อยเลย นี่
แต่เขากรีดมาให้แล้ว
<laughs> นี่โหอันนี้ยาวเนี่ย เราชอบลูกเล็กเพราะว่าลูกเล็กเนี่ยเปลือกมันบางด้วยอ่ะ เดี๋ยวเนี่ยเอานี้ขึ้นมาก่อน เนี่ยลูกเล็กเห็นไหมเปลือกมันบางถ้าลูกใหญ่อ่ะเปลือกมันค่อยจะหนาเราก็ ซื้อเนี่ยเหมือนจะได้แบบว่าชั่งกิโลเนี่ยเหมือนจะหนักเปลือก นี่ นี่ โอ้
เต็มไม้เต็มมือ
เต็มไม้เต็มมือเลยนี่มีอันนี้อีกหน่อยหนึ่งค่ะมีอันนี้อีกหน่อยหนึ่ง มีอันนี้อีกกระจุยนึงนี่ กระจิบกระจิบกระจิบโหเหมือนมันคุ้มจริงๆเลยนะ ลูกเล็กอะ่ะ เหมือนมันได้แบบได้เนื้อเต็มๆอ่ะไม่เหมือนลูกใหญ่ถ้าลูกใหญ่แล้วเนี่ย มันจะแบบว่าหนักเปลือกเยอะ นี่หนึ่งลูกได้ เยอะด้วยนะเนี่ยหนึ่งลูก
นี่คือหนึ่งลูก
ใช่ร้อยกว่าบาทอ่ะหนึ่งลูกอ่ะ
100 กว่าบาทโอเค
ใช่หนึ่งลูกประมาณ100 กว่าบาทอ่ะ ละลูกนี้ เดี๋ยวแกะก่อน เก่งไหมอ่ะไม่ใส่ถุงมือด้วย <laughs> เก่งไม่เก่งดูอ่ะ เดี๋ยว โอ้โห อันนี้มันติดไปทางนู้นเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะนี่โอ้ย หอมไหมอ่ะ เราก็หอมหอม อ่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าทุเรียนก็เสียตังค์กับการกินทุเรียนไป เสียตังค์ไปกับการกินทุเรียนเพราะว่าถ้าไม่ใช่หน้ามันแล้วเราก็อดนะ ทุ
เขาเรียกว่าเราทานถูกแล้วทานผลไม้ตามฤดูกาล
ตามฤดูกาล
เห็นไหม บอกแล้วว่า พอเพียงนะให้ทานอะไรก็ได้ที่มันมีตามฤดูกาล
ลุ้นใจจดใจจ่อไม่หล่นหนีบไว้
นี่คืออรรถรส ของการ กินทุเรียน
หนีบไว้ทัน
ได้ลุ้น
ไม่หล่นหูสวยด้วยเนี่ย
นะได้ลุ้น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 
ภูนี้สวยด้วยโอ้โหหล่นปุ๊บรีบหนีบไปเลย โอ้ย แหม อุตส่าห์ประคับประคองแค่ไปทั้งภู โอ้โหอุ้ยแต่ลูกนี้ดูคุ้มนะเนี่ยสองลูกอะ เหมือนได้เยอะนะ
อืมคุ้มกว่าที่เราซื้อที่เขาแกะแล้ว
หนู มันลูกใหญ่คราวที่แล้วอะซื้อลูกใหญ่เหมือนมันได้ไม่เยอะเท่านี้อะ
คุ้มกว่า โอ้เปลือกบางเฉียบเลยเปลือก5 มิลเท่านั้นเอง
เนี่ยดูที่เปลือกบาง
นะเปลือกบาง5 มิลแค่นั้นเอง
เนี่ยวันนั้นเราซื้อมาสองลูกนะลูกใหญ่ ได้น้อยกว่านี้อีกอะ โอ้แพงกว่านี้ด้วย วันนั้นซื้อลูกใหญ่มาลูกหนึ่งแล้วก็ลูกกระปิ้วลูกหนึ่ง400 480ได้น้อยกว่านี้ด้วยนะ คือบอกแล้วว่าหนักเปลือก ลูกใหญ่อะ เปลือกมันเยอะไงเปลือกมันเยอะมันก็เลยหนักเปลือกอันนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเปลือกไปทิ้ง
นี่เหมือนเมื่อกี้เห็นจะมีตรงนั้นอีกอะ
ไหนอะ
แถบนู้นนะหลังๆอะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หมดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมดแล้วนี่หมดแล้ว หมดแล้วเกลี้ยง เกลี้ยงหมดแล้วไม่เหลือแล้ว เรียบร้อย
ตรงเนี้ย
หมด
อ๋อ นั่นภูมันใหญ่
เดี๋ยวชิมดู
เอายกจานมาชมกันหน่อยสิ ยกจานยกจานยกจาน ยกจานมาเทียบกันหน้าแอดมินช่องหน่อยดิ โอ้โห
โอ้อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อย
วันนี้เรามากินทุเรียนเพื่อชาติ
กินทุเรียนเพื่อชาติ
อยู่บ้านกินทุเรียนเพื่อชาติไม่ต้องไปไหนไกล
<laughs> อร่อยจริงๆ
นี่มีข่าวเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวโควิดหายสนิทดีแล้วเนี่ยเขาจะพาไป
หาย เราจะไป กินทุเรียนในไร่ทุเรียน
ในสวนเลย
เดี๋ยวถ้าเราได้ไปนะเราจะเก็บคลิปมาฝากเพื่อนๆ
ไปนั่งกินแกะทุเรียนกินกันกลางสวน
แต่ไม่รู้ว่า กว่าจะได้ไปอ่ะทุเรียนจะหมดก่อนที่โควิดจะ
จะโควิดจะหม้ดก่อนหรือว่าทุเรียนจะหมดก่อนเนี่ย
โอ นี่แหละ ใช่ทุเรียนจะหมดก่อนหรือเปล่าเพราะตอนนี้จองไร่เขาเรียบร้อยไปแล้วเขาก็บอกเขาไปได้เลยด้วยแต่ไปไม่ได้มันติดโควิด
ไปไม่ได้
ถ้าได้ไปนะเพื่อนๆถ้าได้ไปนะคะเราจะเก็บภาพที่ทุเรียนเยอะๆนะผลไม้เยอะๆมาฝาก
บรรยากาศการไปนั่งกินในสวนใต้ต้นทุเรียนเนี่ยโอ้โห
ให้น้ำลายไหล ใต้ต้นเลยใต้ต้นเลยใต้ต้นเลย
แต่มันก็เสี่ยงทุเรียนหล่นใส่หัวนะ
<laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆโอเคนะคะวันนี้นี่ทุเรียน สองลูกนี้ที่เราถ่ายคลิปไปดูเท่าไหร่นะ364 บาทเนี่ย364 บาทคุ้มไหมอ่ะคุ้มนะ คุ้ม
ถูกกว่าที่เราไปซื้อที่เขาแกะแล้ว
ใช่เหมือนที่แต่ที่เขาแกะแล้วเขาใส่แพ็คไว้อ่ะบางทีเนี่ยมันจะมีประมาณเนี้ย ประมาณอย่างเงี้ย200เกือบ300อ่ะเนี่ยแค่เนี้ย
อืม
ไม่รู้นะไม่ซื้อทุเรียนที่แพ็คแล้ว
เอ๊ะ
เราจะซื้อทุเรียนเป็นลูก
จริงๆแล้วว่าทุเรียนปีนี้ส่งออกไม่ค่อยได้เพราะโควิดทำพิษแต่ทำไมทุเรียนราคาไม่ลงเลยอ่ะ
แต่ก็ไม่ถูกนะโลละ 104 104 105 104 105
เออ ใครว่าทุเรียน
ไม่ถูกหรอกก็ราคาก็เหมือนที่ปีผ่านๆมานั่นแหละ
ราคา นะ
ใช่
เออใครว่าโอ้ทุเรียนแย่ทุเรียนชาวสวนทุเรียนใจลำบากทุเรียนราคาตกโอ้ไม่ตกหรอกเนี่ย
โอเค <laughs> ไม่ตกไม่ตกไม่ตกราคาเขาอย่างนี้แหละ โอเค ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินทุเรียนอีกนะคะ สะใจจริงๆก็เมื่อกี้นี้ก็ชิมแล้ว
เอาก็ลองชิมให้เพื่อนๆดูสัก ไม่นิดเล็กนิดเดียวเอาให้มันจริงเป็นจัง มันจริงเป็นจัง คนชอบทุเรียนมาทางนี้
เดี๋ยวให้ดูเม็ดมัน อร่อยมากอ่ะ โปรดปราน หน้าทุเรียนทีไรเสียตังค์เยอะทุกที
ให้เลอะไปด้วยกันนะ
เนี่ยมันเนี่ย
โอ้โหเม็ดนิดเดียวเอง
นิดเดียวเองอ่ะ
บางมากเลย
อร่อยมาก
<laughs>
แอบเลียมือนิดนึง
อ่า
โอเค
โอเคโอเค
โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะบ๊ายบาย